ใช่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 
กูใหญ่มันสามท่อกูใหญ่มันสามท่อ
กูใหญ่มันใช่ใช่ใช่กูใหญ่มัน
ตอนแรกหนูโดนสนับจับเว้ยพี่หลอดโคตรเลย
อย่าขึ้นอย่าขึ้น
บ้านนี้
ไม่เป็นไรไปจง
เดิน
มันอย่างน้อยก็มีตาสอง
ไม่ลงสองแล้วลงสองแล้วลงสองแล้วลงสอง
พี่จะบอกให้วิธีการเล่นไม้เนี่ยใช่ไหมโก้ไปเลย ไม่ต้องชุบ
ตายอะดิ
ปล่อยโสดิ
มากดไว้หน่อยมากดไว้หน่อย
จะแพ้นะถ้าเพื่อนไม่
มันล่วงเยอะมากมันล่วงเยอะมันเอาเยอะ
ผมบอกแล้วไอ้จุ้งมันไม้สายชุบ
มาโฮหน่อยมาโฮหน่อย
ไอ้บูไอ้บูไอ้บูสั่งแทงกูหน่อยบู
ไปเพื่อนตายป่ะน่ะ
บูบูสั่งแทงกูหน่อยบู
ไอ้เหี้ย
เต้นไม้ลงยังวะ
มาหน่อยมาหน่อยเจออยู่ป่ะ
ไม่อยู่
แก๊งไอ้
เส้นไม้ลงเส้นไม้ลงเส้นไม้ลง
พี่หมูไม่อยู่นะเส้นไม้ลงหน่อย
เส้นไม้ลง
ไอ้จุ้ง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 ลงมาเลย
เหลือยิงกดไว้มันไม่ปัด
จับรถจมูกบานหน่อยจับรถจมูกบานหน่อยจมูกบานดำ
จับอยู่จับอยู่จมูกบานดำ
จมูกบานดำ
มองมันเรียก
จมูกบานจมูกบาน
ไม่ใช่หรอไอ้สัตว์
เลี้ยงอยู่เลี้ยงอยู่
ล่วงอีกหนึ่งไอ้น้อง
ตบเลยค่ะได้หรือตบเลย
ล่วงมันล่วง
ไอ้โจโจโจคันเท้าหน้ามึงโจโจโจคันเท้าหน้ามึงโจ
สามท่อลงสามหน่อย
คันเท้าหน้ามึงโจ
ตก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 
พี่รถขาวผมพี่โจใครขับหนัง
ตีตายไวจังวะ
รถขาวผม
แม่งมาโยนเว้ย เวงกูเองกูเองฉุนว่ะ
ผมลงซ้ำเอง
สีน้ำเงินข้างหลังเรา
มึงโยนเหรอไอ้สัตว์ โยนเหรอ
มันด้วยใต้
ถามมึงโยนเหรอ
มันยิงกู
มึงโยนเหรอ รับน้องไม่ต้องเล่น
สามเสร็จเอาศพออกมึงเห็นไหม
เฮ้ยหน้าสามท่อหน้าสามท่อ
จอไอ้ก้าวดูไฟได้กูดิกูไปช่วยเดี๋ยว
แม่งโยนเว้ย
พี่สาวอินเดียเอ้าเฮ้ย
กลางไฟลงไอ้ร้านลงเลยร้านลง
ไอ้เดี๋ยวถึงแล้วเพื่อนอยู่ไหน
เวงกูเองกูเอง
นั่นนั่นนั่น
โดมาละโรนโดมาละ
เหี้ยเพื่อนคุยเอ้ย
โยนเหรอไอ้สัตว์
มึงไม่ถือศพ
มึงโยนเหรอ
เต็มเลยเนี่ย
มึงโยนเหรอ มึงโยนเหรอมึงโยนเหรอ
เปิดมาเลยเขาเปิดมาเลย
ไอ้ควายมึงโยนเหรอ มึงโยนเหรอไอ้สัตว์
ไม่ไล่นะผมใครไล่
มึงโยนเหรอเอาเพื่อนไปดิเอาเพื่อนไปดิ โยน
ขึ้นรถหน่อยดิ
เหรอ
เต็มปะวะเทลน้อง
อันนี้ผมอันนี้ผมอันนี้ผมไม่ได้ยิงยิง
โคใส่โคใส่โคใส่โคน
มาใส่คนมาใส่คนมาใส่คน
โคน
ใส่โคนใส่โคนพี่ใส่โคนใส่โคนออกเมือง
ซ้ำเป็นตายซ้ำเป็นตายเลยว่ะ
บนเขาใส่คนบนเขา
พี่ฟังดีๆรถขาวคือผมนะ
เอาไอ้เหี้ย ใช่ใช่ไหมมึงใช่มึงใช่ใช่ไหม มึงใช่ใช่ไหม
ไอ้เทลมึงกลับไปเล่นไฟเลยไม่ไหวจริงว่ะปืนวนน่ะ
มึงเอาตามสีรถเถอะไอ้เหี้ย
จะบอกไปรับไอ้เดี๋ยวมา
ไม่รู้เว้ยไม่เปลี่ยน
สีรถมันโยงเว้ยสีรถอ่ะ
ประมูลมันเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินมันมองยาก
หนูมาเอาศพตรงนี้
มองแลมโบไม่น่า
ยิงตกแล้วมันเสียนาโนฟรีก็มาด่ากัน
เหี้ยใครเขาเป็นอะไรวะ
อะไรจะบอกไฟไปแล้ว
เว้ยมึงแม่งเป็นมือสุดท้ายที่อร่อยที่สุดเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้คุยกาก กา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 ก
เดินยังเตเดินยังเต
ยี่กากไอ้สัตว์
อุ้ย
เดินยังเตลองปานามา
เหี้ยมึงโดนทุกไฟมึงเดินไม่ตรงหน่อยสัตว์มึงก็เดินเซอยู่อย่างนี้แหละไอ้เหี้ยกระจอกไอ้ควายเหี้ย
อุ้ย
ลองปานามาลองปานามาลองปานามาลองปาเกษตรปานามา
ไอ้เหี้ยทำไมกูไม่เห็นเดือดเหมือนมันเลยวะ
อยู่ MK มาเจนนี่เหี้ยนี่กากหมดแล้วไอ้สัตว์หม่งแพ้อ้างหม่งแพ้อ้างหม่งแพ้อ้างหม่งตั้งแต่กูอยู่ MK มาเจนนี่เนี่ยโคตรควาย ชนะอวยแพ้อ้างไอ้เหี้ยชนะอวยแพ้อ้าง
โอเคเรากิน
ไม่ชนะอวยแพ้อ้างไอ้เหี้ย
เรากินเจียโอเคเรากินเจีย
ลองอาคาดิออสลองอาคาดิออส
ลองอะไรนะไอ้เหี้ย
ลองหลอดลองหลอดลองหลอดโอเคลองหลอดโอเค
อัดใหม่นะ
ลองอาคาดิออส
มีถุงห่อไหม
ขอตบพี่เพื่อน
ไอ้จุ้งอย่า
ไอ้ปืน
ไม่พี่อย่ามีแต่พี่นี่พี่ไม่อุ้ม
เยอะห่างอีกเยอะห่าง
ลองอาคาดิออสลองแบ็กยูเคลองตัวเลียทิ้งแก๊ง
เอ้ยเอา
ทิ้งแก๊งไปแป๊บ
มีใครมีถุงห่อเหลือไหมอันหนึ่ง
เลขอะไรไอ้จุ้ง
ตำรวจวนรอบอยู่นะ
1900
มี3 4ตำรวจวนอยู่นะ
ขอศพนึงมีใคร
ไอ้ซับซับซับเอาไปซับเลขอะไรอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่กลางไฟ
ล้าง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 
ไปเฮ้ยเฮียนั่นใครยืนอยู่
ไอ้จุ้งจุ้งจุ้งโยนศพให้คนอื่นจุ้ง
มาตอมอเข้ามาที่กันวันปีสวย
ไม่นาโนไม่มีเฮีย
ไม่ไปอุ้มหรอก
โอ้ย
อุ้มกลัวเกมเว้ยเดี๋ยวท็อปก็ตก
ไม่ใครยิงเพื่อน
ตายไม่ตาย
สี่ว่ะเพื่อน
อะไรของมึงวะ
ไม่ล็อกตัวไม่ล็อกตัวไม่ล็อก
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยว
เขาพี่มาอยู่บนเขารถสีขาวมาอยู่บนเขารถสีขาวมาอยู่บนเขา
ตรงไหนไว้
ไอเนี่ยพร้อมกันยังจะห่อแล้ว
ข้อหมูอ่ะ
เอาดิเอาดิ
รถไอ้นายรถไอ้นาย
เอายังอ่ะ
เอายัง
อยู่กันนึงกันนึง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ศพเหลือศพเหลือศพนะ
ไปเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวไป
ไม่กูลงซ้ำเลย
มือถึงสาม
เหลือข้างรถน่ะ
เอาเลยเอาเลย
เยี่ยศพมันหาย
ห่อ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 แล้วอุ้มบอกทางนอกเมืองให้หมดเลย
ศพเหลือ
ศพยังเหลือ
กูกำลังไปถึงแล้วแบ็ค
ไอ้จุ้งจุ้งจุ้งไปเอามาดิ
กูมาตำรวจด้วย
มีห่อไหม
เลขเฮีย
ยังไม่ห่อเต็มเลย
6 7 6 7
พี่โจศพเหลือปะ
เสียไหมผมเสีย
ดูนะเนี่ยตำรวจโชว์
เสียเอา
เราดูตรงกลางไฟดูศพเหลือสามศพ
ห่อเลยห่อเลยจุ้งแล้วมาพี่เลย
ห่อไหนวะพี่
ใครโดนไซโคนมันไล่อ่ะ
ตำรวจให้หน่อย
เอ้ยมึงกัดตำรวจให้หน่อยดิ
กลับไปอีกรอบนึง
เพื่อนเราห่อน่ะ
โดนไซโคนไล่นะพี่
ไปเลยไปเลย
ขับตำรวจให้มึงขับเลยมึงขับไปเลยเดี๋ยวกูขับให้
โดนไซโคน
ไปนั่งข้างหลังไปนั่งข้างหลัง
ว่าหาเอาเลิก
ไล่ตรงไหน
พี่มา
บ้านคุย
เขาใช่ไหม